รับประกันความฟินครับ นี่ฮะแม่กำลังหั่นผ้าคีริ้วเลยครับตอนนี้นี่ เครื่องในครบๆเลยดิมีเนื้อสดใช่ไหมมีขอบกระด้งมีผ้าคีริ้วมีเอ็นมีตับครบๆไปเลยลูกชิ้น
กินกับนี่
ใช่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 กับนี่
เส้นเล็กซีอิ๊วดำ
มาอยุธยาต้องกินร้านนี้จริงๆนะอร่อยมากหมกเนื้อครับแล้วก็เป็นเส้นหมี่ฮะร้านนี้เขาปรุงแซ่บๆมาเลยเล็กแห้งยำนะครับแล้วดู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 พริกอื้อหือ
ไล่มนไปก่อนนะคะ
ลุยครับ
ทำปากมุมมิบด้วย
เขาปรุงมาให้แล้วนะฮะนี่ผ้าคีริ้วครับมาครับ หยดติ๋งเลยน้ำลายไหลแล้วลุยฮะ
อี พี นี้นะคะเราสองคนขับรถมาจากกรุงเทพนะคะตอนนี้เราอยู่ที่
ครับผม อยุธยา
อยุธยา นะคะ
อยู่ที่วัดภูเขาทองนะครับวันนี้อยากถ่ายรูปที่นี่มากตรงบริเวณขั้นบันไดเนี้ยสวยถ่ายสวยชี้เป้าเลย
ใช่แล้ว
งามมากและมาอยุธยาสิ่งที่ห้ามพลาดก็คือ
ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือหลังจากที่เรา
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ
ไหว้พระแล้วนะคะถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือกัน
ครับ ใช่แล้วตบท้ายด้วยโรตีสายไหมของโปรดคุณวดี
พลาดไม่ได้
ไปเราไปลุยดีกว่าครับ
ตามเรามานะคะ
ไปกันเลยแล้วร้านนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อแยกฝั่งกันชัดเจนเลยนะฮะแล้วนี่ครับนี่นี่กำลังตักน้ำซุปใส่เลยโอ้โหเรียงหน้าตับมาเลยเปิดปาดเปิดปาด อืม รับประกันความฟินครับ นี่ฮะแม่กำลังหั่นผ้าคีริ้วเลยครับตอนนี้นี่ โอ้โหของโปรดของโปรด
ป้าไม่รอช้าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเราเริ่มที่ร้านแรกเลยนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวลุงเล็กอยุธยานะจ๊ะ
ใช่ ที่นี่น้ำเขาไม่ได้ข้นมากนะแต่ว่ามันหอมแล้วมันนัวมากเลยอ่ะอร่อยจริง
มันเหมือนมันมีไข่เนื้ออยู่ในน้ำเหรอ
ๆใช่ใช่ใช่เหมือนเวลาเขาลวกเนี่ยมันจะมีไข่อยู่อย่างนั้นอร่อยรสชาติดีมากกลมกล่อมหวานนิดๆแต่ว่าเยี่ยมเลยลุยฮะ ดีมาก แล้วเรามีสิบห้าบาทถูก
สิบห้าเหรอ
เยอะ อืม
อือหือ
ดีมากเลยเลย
เออ หมดจ้ะ
อืม
รวดเร็วไปไหมคะ
ลุยครับ
รวดเร็วมากจริงๆเออเดี๋ยวตักมาให้ดูสิ
เนี่ยน้ำเป็นไข่ๆเงี้ย เนี่ย เนี่ย เป็นไข่ๆเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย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 ไข่ๆคุณอยู่แต่อร่อยนะ ดีเลยลุยครับ อืม ดีมากลุยครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือหมูของวดี
หมูเลยอืม
เออน้ำตกร้านนี้เขาไม่ไม่ได้แบบไม่ใช่ไม่ไม่ได้เป็นแบบข้นๆอ่ะเดี๋ยววดีจะชิมสิมาเพิ่มเติมอะไรคะ
ทุกคน อืม อันนี้สั่งแบบเป็นแห้งไปเขาแยกมาให้แบบนี้เลยอ่ะเก๋มากเครื่องในครบๆเลยดิมีเนื้อสดใช่ไหมมีขอบกระด้งมีผ้าคีริ้วมีเอ็นมีตับครบๆไปเลยลูกชิ้น
กินกับนี่
ใช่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 กับนี่
เส้นเล็กซีอิ๊วดำ
ใช่เป็นเป็นยำเล็กยำเล็กยำใส่พริกลงไป แหลมเลยก๋วยเตี๋ยวนะพอเวลาเป็นซีอิ๊วดำอ่ะมันหอมขึ้นเยอะมากจริงๆชอบมากแล้วเพิ่งเคยเจอนะสั่งแบบแห้งแต่เขาแยกมาให้เป็นแบบเกาเหลาอยู่เลยดี
อืม
อืม พอแยกมาแล้วก็แยกกินแล้วกันเนาะง่ายดี
ยังไงดีอ่ะ
กินนี่เลยมาสบายอยู่แล้วเพราะก๋วยเตี๋ยวนะแค่แบบใส่กระเทียมเจียวใส่ซีอิ๊วดำใส่ถั่วไปใส่พริกเป็นยำก็เด็ดแล้วลุยฮะ
อืม ถั่วเยอะๆคือดี
อืม
นี่ขนาดเรามากินตอนบ่ายมากแล้วนะ บ่ายบ่ายกี่โมงเนี่ย
คนยังเยอะเลยอ่ะ
คนยังเยอะเลยอ่ะ
อืมนี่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 โอ้ดูดูเนื้อสดเขาสีสวยมีตับมีผ้าคีริ้วมาครบๆไปฮะลุยครับอืมมาที่เนี่ยธรรมดายี่สิบพิเศษสี่สิบพิเศษแบบนี้โคตรคุ้มอ่ะ
อันนี้คือพิเศษเนาะ
อืมอืมลุยครับ
ใครอยากจะลองมาชิมก๋วยเตี๋ยวลุงเล็กนะคะ ก็รายละเอียดอยู่ที่แคปชั่นนะจ๊ะ
ลองดูครับผมอร่อยไปร้านต่อไปกัน
อุดหนุนถั่วเหรอคะ
อุดหนุนถั่วคุณยายนะครับนี่อยู่หน้าร้านเลย
ขอให้ชีวิตราบรื่น
อ๋อขอบคุณค
เออขอบคุณมาก
คิดอะไรก็สมมุ่งมา่ปรารถนานะไม่ว่า
ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับยาย
จะไปไหนมาไหนก็ขอให้ชีวิตราบรื่นแล้วกันนะ
ครับ
อุดหนุนมาห้าถุงแล้วคะคุณ
ห้าถุงนะฮะผ่านไปผ่านมาแวะที่คุณยายได้นะครับอยู่ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงเล็กนะครับถุงละยี่สิบบาทไปขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับดูดิ
เดินไปแกะไปแล้วเหรอ
เม็ดแน่นตักเลยดีถั่วแห้งสลิดกรุบ
อ่าไป เดี๋ยวเราจะไปก๋วยเตี๋ยวเรือร้านที่สองกันนะจ๊ะ ป้ากำลังจะนำไปที่ร้านที่สองนะคะ ระหว่างทางก็มองของกินไปเรื่อยละ ร้านที่สองของเราจะเป็นร้านอะไรตามอาจารย์ และนี่คือร้านที่สองของเรานะคะ ชื่อร้านอ่ะเราไปให้ดูชื่อร้านก่อน ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็ก เมื่อกี้เราเจอลุงเล็กไปแล้ว
ร้านนี้อร่อยมาก
แล้วนี่มาเจอป้าเล็ก
ใช่เลยมาเจอป้าเล็กอร่อยร้านนี้อร่อยเลยอร่อยอร่อยไปนั่งนู้นไหม
ได้เลยค่ะ คุณเลือกเลยค่ะ ดิฉันไม่เรื่องมากอยู่แล้ว
มาอยุธยาต้องกินร้านนี้จริงๆนะอร่อยมากอืมนี่นี่นี่เล็กตกครับพร้อมแล้วโอ้โหความน้ำลงอย่างนี้คลุกคลิกคลุกคลิกนี่ฮะอือ
มาจ้ะ
มาครับร้านนี้สั่งหมกครับนี่หมกเนื้อครับแล้วก็เป็นเส้นหมี่ฮะร้านนี้เขาปรุงแซ่บๆมาเลยร้านร้านอะไรนะเมื่อกี้ลุงเล็กเนาะเขาจะไม่ค่อยข้นเท่าไหร่แต่ของป้าเล็กจะข้นแล้วก็แล้วก็เผ็ดมาให้เลยฮะลุยฮะอร่อยไม่ต้องปรุงได้เลยอืมเส้นหมี่เส้นหมี่มั่งอือหือ
สั่งอะไรมาคะ ร้านนี้เขาบอกว่ารสจัดจ้านนะคะ
ลุยครับ
ดังนั้นชิมก่อนปรุง
อืมอร่อย
อันนี้ชามเท่าไหร่
ยี่สิบบาททุกที่ยี่สิบบาทหมดเลยอือหือมาครับลุยฮะ
ราคามาตรฐานอยุธยา
อืม
ธรรมดายี่สิบบาท
อร่อย อืมเนี่ยดูครับ อร่อยอร่อยเลย อร่อยจริงอื้อหือ เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือครับมาฮะ ลุยฮะ
มาอยุธยามก็แล้วก็ต้องก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละ
อืม
เป็นไงจัดจัดจ้านอย่างที่เขาว่าไหม
อร่อยมาก ถูกต้อง แล้วน้ำน้ำตกเขาว่ามันหอมอะมันหอมแบบเรียกว่าอะไรอะมันหอมแบบไอตัว herb เขาอะมันจะหอมมากๆเลยอะเรียกไม่ถูกเว้ยแต่อร่อยจริง ลุยครับ เล็กแห้งยำนะครับแล้วดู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 พริกอื้อหือร้านนี้แซ่บแซ่บแซ่บนัวๆไปตามสไตล์เขา โอ้โห อย่างที่บอกเล็กแห้งพอเวลามีถั่วแล้วมันแบบ
มันดี
เออมันดือมันดือต่อใจมากๆอื้อหือมาฮะลุยครับ หืม
ดีไหม
โคตรดีเลย
เดี๋ยวว่าดีจะกินบ้าง มาดูดีอ่ะ
อร่อยมาก แล้วร้านนี้นะ
ของว่าดีก็มาแล้วนะคะ
เวลานี้เจอหน้าอมนะเขาบอกเลยว่าไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมเขารู้เลยอือหือลุยครับ
เนี่ย อ๋อเขาน่าจะเคยดูเพจเราถ้าเช่นนั้นนะ
อืม ยี่สิบบาทคุ้ม อือหือ มา ลุยฮะ เดี๋ยวมาอีก
มีอีกเหรอเธอสั่งอีกเหรอ
อืม พร้อมเลย
ซ้ำเหรอคะ
ซ้ำครับยี่สิบบาทมันคุ้มจริงๆแล้วมันให้เยอะมากแล้วมันอร่อยมากๆร้านนี้โอ้โห อื้อหือดูความฉ่ำดูความวาว อือหือ มีผสมเส้นใหญ่ให้หน่อยด้วยนะฮะ
เออ นั่นน่ะสิ ไล่มนไปก่อนนะคะ
ลุยครับ
อื้อหือทำปากมุมมิบด้วย
รสชาติมันดีจริงๆพูดเลย
ร้านนี้เขาจะมีความเปรี้ยวหน่อยๆอยู่ด้วย เหมือนเขาปรุงรสมาให้แล้วเนาะ
อืม เดี๋ยวเราก็เล็กนะครับห้ามพลาด ไปดูร้านต่อไปกันร้านที่สามอืม นี่เล็กตกของเรานะฮะน่ากินมากโอ้โห เล็กตกของเราพร้อมเสิร์ฟครับ ที่ใส่นี่ผ้าคีริ้วนะฮะนี่ อือหือไปลุยกัน
เข้าร้านที่สามนะคะ
มาฮะร้านที่สามของเรานะครับเขาไม่มีช้อนก็เหยาะเอาแล้วกันแบบนี้
ก๋วยเตี๋ยวคลองสระบัว ไม่มีช้อนให้เหรอ ขอเขาสิ
ไม่ไม่ช้อนตักพริกช้อนตักพริกนี่
อ๋อ
เฮ้ยดีใจมาทันแบบ อะไรนะผ้าคีริ้ว สุดท้ายพอดีเลย อือหือร้านนี้รสชาติเขาแบบเข้มข้นเขาปรุงมาให้แล้วนะนี่ผ้าคีริ้วครับมาครับ อือหือหยดติ๋งเลยน้ำลายไหลแล้วลุยฮะ
ร้านที่สามยังน้ำลายไหลเหมือนร้านแรก
อืม อร่อย
โอ้โห
อืม
กังวานเลยนะคะ
ความกรอบเนื้อ อือหือ แคบหมู กับผ้าคีริ้ว เวลากินด้วยกัน มันดือมากจริงๆเออปุ๊ปะเออ
มันจะปุ๊ป้าปุ๊ป้าหรือเปล่าคะ
หมูกระทะปะปุ๊เลยลุยฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก่อน
อืม อร่อย เฮ้ย ลืมกินเส้นเลยคิดดูดิ มาฮะ ลุยครับ
โอ้โห ตาเป็นประกายเลยนะคะ
อืมอร่อยจริงๆดูดี โอ้โห
นี่เขามีผักมาให้ใส่ด้วยนะ
มีมีมีโหระพาให้ใส่ด้วย
มันทำให้หอมขึ้น
ทำให้หอมขึ้นใช่ แต่ไม่เอาอ่ะ
เอ้า แล้วอธิบายทำไม อะไร
<laughs> มา
อะไรวะ อีหยังวะ
<laughs> อีหยังวะ ลุยฮะ
งงไปหมด
เป็นกระต่องห้าง อื้อหือ ความรู้สึกให้เขาเยอะ
เออ อันนี้เยอะ
อืม โอ้โห ลุยครับ
อ่ะ เดี๋ยวแห้งมาจ้ะ
อืมร้านนี้คือดีมากจริงเขาให้แบบโอ้โหเยอะมากยี่สิบบาท
ให้อะไรคะพริกเหรอคะ
ไม่ใช่ครับพริกก็ซัดไปก็ว่าไปก็ซัดไปเยอะ
<laughs> เดี๋ยวเอาขวดมาดูดิซักไว้เท่าไหร่ครับ
เฮ้ย
โอ้ย ซัดพริกเขาทุกร้าน
อร่อยจริง อือหือ
เช่นเคยนะคะ ทุกร้านสามารถคิดค่าพริกเพิ่มจากโอปป้าได้นะคะ วันนี้อนุญาต
ได้ครับ โอ้โห ดู ความวาวความวาว หยดติ่งเลยฮะมาครับลุยฮะ อืม
ไง แห้งเป็นไง
ร้านนี้เขาปรุงรสไม่เสร็จเลยจริงๆ อร่อยมาก ความเปรี้ยวแบบมาเปรี้ยวแบบกลมกล่อมนัวแบบนัวเลยอ่ะอืมดี ผ่านผ่านผ่านฉลุยมากร้านนี้สุดยอด อืมสามร้านมีไปสิบเอ็ดชาม ใช้ได้เลยอร่อยฟิน
แต่เรายังไม่จบเท่านี้นะคะ
ใช่เดี๋ยวไปต่อที่โรตีสายไหมเราจะบอกว่าแต่ละร้านเนี่ยรสชาติต่างกันแต่อร่อยทุกร้านแล้วแต่คนชอบเลย
อืม
ลุยครับ
เดี๋ยวไปเราไปต่อที่โรตีสายไหม มาอยุธยาก็ต้องกินเหมือนกันนะ
อืม ต้องครับ
ก็มาถึงร้านโรตีแล้ว คนที่อยากกินกว่าคนนี้คือวดีเอง
เอาเอาเอาแค่ไหน สั่งเลย
มีไส้อะไรบ้าง
มีห้าสิบแปดสิบร้อยหนึ่งอันนี้ห้าสิบเอาห้าสิบไหม
อ่าห้าสิบห้าสิบ
เอาห้าสิบครับห้าสิบเซตหนึ่งครับ นี่
อ่ะหยิบเงิน
อ่ะหยิบเงิน
มีแบงค์ห้าสิบอยู่แล้วในนั้น
เออ โอเคนี่ครับ ขอบคุณนะครับไปไปลุยกัน
สมใจว่าดีแล้ว
สะใจแล้วสบายใจแล้วไปได้ของแล้ว happy
เป็นยังไงคะคุณสำหรับเอ่อสามร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเดี๋ยวเราจะไปชิมโรตีสายไหมกันนะคะ ของดีเมืองอยุธยา
ถูกต้องครับผม อร่อยฟิน มาอยุธยากินเตี๋ยวเรือมีความสุข
ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ
ไม่ไกล
ขับมาประมาณชั่วโมง ชั่วโมงไม่
ชั่วโมงไม่ชั่วโมงเดียวอ่ะชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงสิบนาทีอ่ะ อ่า ชั่วโมงเดียวก็ได้อ่าอ่าได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะ
ชั่วโมงเดียวถึงเลย ขับมาเมื่อกี้ ฟินมาก
ไงทุกคนก็ถ้ามีเวลาว่างนะคะ
บรรยากาศดี
แวะมาอยุธยากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะ
ใช่ครับ
โรตีสายไหม แล้วก็มาไหว้พระกันได้
ใช่ แล้วก็กุ้งแม่น้ำอยุธยานะครับห้ามพลาดเด็ดมีหลายร้านมาก
เออจริง
ไป บ๊ายบา
บายบายก่อนนะคะสำหรับ
ย
อี พี นี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งคอมเมนต์หาเราสองคนด้วยค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ